วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไกรสร ลาภตะการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ ได้ดำเนินการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ สถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม เอส อาร์ Residence อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมและบรรยายหัวข้อพิเศษ โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา เป็นพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการ โดยนายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และการบรรยายพิเศษหัวข้อ นโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา การบรรยายหัวข้อสถานการณ์แพร่ระบาดและมาตรการทางกฎหมาย นโยบายการป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบกิจการของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยวิทยากรจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา การบรรยายหัวข้อ โทษ พิษภัยของยาเสพติด และแนวทางการส่งพนักงานผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาตามนโยบายรัฐบาลเพื่อคืนคนดีสู่สังคม โดยวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา การบรรยายขอบเขตความสำคัญของโครงการโรงงานสีขาว และระบบการจัดการของมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส และการบรรยายหัวข้อการตรวจประเมิน มยส และโรงงานสีขาว รวมถึงปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะต่างๆ โดยวิทยากรจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์